สวัสดีค่ะ โชว์เงิน ซื้อให้เด็กมันดู หนุ่มเสื้อเหลือง โชว์ช้อปปิ้งร้านน้ำพริกดัง ใครมีกำลังซื้อมากกว่ากัน จากกรณีเดือดเมื่อรายการโค้ชแขกดำเนินรายการโดยแขกคำ ผกาและโรซี่ เดินทางไปเช็คอินที่ร้านในตำนาน ร้านพริกแกงแห่งบางลำพู แต่ถูกเจ้าของร้านเชิญออกจากร้าน โดยให้เหตุผลว่ายังไม่เคยดูรายการ และขอดูรายการก่อน แม้ว่าจะมีการแจ้งว่าติดต่อล่วงหน้ามาแล้วนับเดือน ล่าสุดสมาชิกเฟซบุ๊ก ตาเต้ หรือเต้ บูรณพล ระบุว่าตนเองคือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน ได้ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กระหว่างที่ซื้อของที่ร้านน้ำพริกนิตยา โดยซื้อสินค้าจำนวนมากในร้าน พร้อมเชิญชวนให้เพื่อนๆ เดินทางมาอุดหนุน ระบุว่า รับไม่ได้ที่เห็นรายการของโค้ชแขกที่ต่อว่าป้าเจ้าของร้านกลางรายการ ทั้งที่ป้าดีด้วย และมีการแปลเจตนาผิดๆ พร้อมยืนยันว่าร้านไม่ได้มีการเขียนว่าไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง การแปลผิดๆทำให้สังคมแตกแยกเกิดความเสียหาย หลักประชาธิปไตยเบื้องต้น คิดต่างได้แต่ต้องไม่แตกแยก ซึ่งร้านนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมือง แค่รักสถาบันเท่านั้น ในคลิปหนุ่มคนนี้ยังบอกให้เพื่อนๆ เลือกสินค้าให้เขาเยอะๆ เอาให้ถึง 5,000 พร้อมยังระบุว่าใครที่บอกว่าจะแบนร้านก็ดูไว้ วันนี้ทำดี มาช่วยร้านที่โดนรังแก และยังบอกอีกด้วยว่า จะแบนใครก็ต้องเลิกขอเงินพ่อแม่ก่อน นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงคนที่มาซื้อของในร้านระบุว่า โดนทัวร์ลงหลังจากไปคอมเมนต์ในเพจ มีคนว่าตนไม่มีเงินซื้อเลยมาซื้อให้ดู ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ